สหรัฐอเมริกาถอนตัวจากยูเนสโกเอาทำไมเป็นเช่นนั้นนะฮะ เพราะว่ายูเนสโกมัน woke <laughs> โอ้ คุณจะ anti woke ไปถึงไหน คุณก็ anti woke เฉพาะบางเรื่องก็ได้ อะไรซึ่งเป็นการยัดเยียดอะอย่างเช่นเลียทอมัสมาว่ายน้ำแข่งกับผู้หญิงทั้งๆที่ยังไม่ได้แปลงเพศอะไรเงี้ย คืออย่างนั้นเขา anti ใช่ไหมแต่ว่าไอ้เรื่องบางเรื่องมันก็เวอร์เกินอ่ะ คือแค่หาเรื่องในการตีรวน แล้วก็ไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการเป็นสมาชิกภาพของยูเนสโกไม่ต้องการมีส่วนร่วมในกิจกรรม ไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการสนับสนุนในเรื่องเงินทุน ทรัมป์เนี่ยนะฮะอ้าง woke ในการเลือกปฏิบัติต่อคนที่เป็นเกย์เป็น trans ในกระทรวงกลาโหมเนี่ยมันไม่ได้ถูกต้องนะฮะ คือที่เขา fight กันก็คือ wokeism ในแบบที่เยอะเกิน ประเภทยัดเยียดตามโควต้า แต่ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยที่ไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติเนี่ย wokeness inclusivity เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีด้านบวกเยอะ แต่ว่ามันต้องมีความพอดีในการที่จะไม่เลือกปฏิบัติ ความพอดีในการไม่เลือกปฏิบัติก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นระบบโควต้า แต่ว่ากลายเป็นว่าพอในยุคทรัมป์เนี่ยเขาก็เลยกลับมาเลือกปฏิบัติเลยโดยตรง ต่อคนซึ่งเป็น trans เป็นบุคคลข้ามเพศ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำที่เขา fight กันในเรื่อง woke ที่คนอย่างจอร์แดนพีเตอร์สันซึ่งเป็นผู้นำจิตวิญญาณของฝ่ายอนุรักษ์นิยมในยุโรปและในสหรัฐเขาได้พูดก็คือว่าเขา fight อะไรซึ่งมันแบบอุดมการณ์แบบจนมืดมนแต่ตอนนี้ลูกสาวของจอร์แดนพีเตอร์สันซึ่งมีชื่อว่ามัคคาลาพีเตอร์สันเธอก็บอกเลยว่าเฮ้ยณเวลานี้สิ่งที่น่ากังวลคือ the woke right คือฝ่ายขวาในสหรัฐที่ถือว่าศีลธรรมของตนเองนั้นสูงส่งกว่า และฝ่ายขวาในสหรัฐเนี่ยเวลาเขาถือว่าศีลธรรมของตนเองสูงส่งกว่าเนี่ยเขาอ้างอิงศีลธรรมดั้งเดิมของศาสนาด้วย ซึ่งก็จะเป็นเป็น Episcopalian ในเวอร์ชันคล้ายๆกับมาลาไฟที่บราซิล มันเป็นความชอบธรรมซึ่งเป็น moral righteousness ที่มากับการประณามสิทธิ์ของพลเมือง ซึ่งมาตามหลัก concept ของฝ่ายซ้ายในเชิง inclusivity ที่บราซิลเนี่ยถ้าคุณดูสารคดี Apocalypse in the Tropics เขาพูดถึงปรากฏการณ์ที่เหมือนกันเลยก็คือว่าฝ่ายขวา เอาประเด็นเรื่องห้องน้ำของบุคคลข้ามเพศ บุคคลข้ามเพศเข้าห้องน้ำตามเพศสภาพใหม่ได้อะไรเงี้ยเอาประเด็นเนี้ยมาหลอกล่อให้สายอนุรักษ์นิยม พร้อมเลือกคนอย่างเจบอลโซเนโรสซึ่งเป็นวิธีการหาเสียงในกรณีของสหรัฐเช่นเดียวกัน ก็คือเอาอารมณ์ anti woke แล้วก็เอาประเด็นเรื่องห้องน้ำสำหรับบุคคลข้ามเพศ มาข่มขู่ให้สายอนุรักษ์นิยมในสหรัฐเนี่ยเลือกทรัมป์เหมือนกันเลยที่บราซิล ให้เลือกเจแต่บังเอิญที่บราซิลเนี่ยฝ่ายซ้ายฝ่ายแรงงานเขาปรับตัวได้ทัน ก็คือลูลาเดซิลวาซึ่งเป็นฝ่ายซ้ายฝ่ายพรรคแรงงานในฝ่ายสังคมนิยมเขาก็เดินสายหาเสียงกับผู้นำศาสนาเลยลูลาเดซิลวาเขาก็แปลงร่างเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์แล้วก็เดินสายหารือกับบรรดาผู้นำ church สาย Episcopalian เขาเดินหน้าในการลุยหาเสียงแบบที่เจบอลโซนาโรสทำแหละ แล้วไปไปมาๆเนี่ยผู้นำศาสนาซึ่งเป็นสาย Episcopalian เนี่ยที่เอาด้วยกับลูล่าก็มี ส่วนคนซึ่งไม่เอาอย่างเช่นมาลาไฟก็เชียร์แค่เจเพราะว่ามีผลประโยชน์ร่วมกันสายนั้นเขาก็ไม่เปลี่ยน แต่ว่าเดโมแครตในสหรัฐไหวตัวเรื่องนี้ไม่ได้ทัน ก็เลยแพ้ทรัมป์ คือมันตลกไงแต่ว่าการประกาศจุดยืนให้คนเลือกตัวเองตอนนี้สำหรับพรรคสายกลางซ้ายในสหรัฐหรือบราซิลอ่ะมันเป็นการประกาศด้วยการพูดต่อหน้าบาทหลวง หรือต่อหน้าพิธีกรข่าวว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถแปลงร่างมาเป็นผู้ชายได้ รามเอมมานูเอลเนี่ยซึ่งเป็นมือขวาโอบามาต้องการที่จะลงประธานาธิบดีรอบหน้า ไปออกรายการเมแกนเคลลี่ซึ่งเป็นพิธีกรข่าวสายอนุรักษ์นิยมที่ทรัมป์เคยชอบ เพราะว่าทรัมป์ชอบบลอนด์แต่เมแกนเคลลี่แต่งงานมีลูกแล้วนะฮะแต่งงานสองครั้งแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ร่ำรวยจากสัญญาที่เคยได้กับ Fox แล้วก็ เอ็น บี ซี แต่ประเด็นก็คือว่ารามเอมมานูเอลซึ่งเป็นมือขวาโอบามาเนี่ยต้องไปออกรายการเมแกนเคลลี่แล้วก็ต้องไปนั่งตอบคำถาม พร้อมประกาศว่าผู้หญิงเป็นผู้ชายไม่ได้ ผู้ชายเป็นผู้หญิงไม่ได้ การประกาศไม่ยอมรับศักยภาพในการแปลงเพศขั้นสูงสุดแบบที่เปลี่ยนเพศสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นการแสดงจุดยืนว่าเป็นเดโมแครตสายกลาง ไม่ใช่เป็นเดโมแครตสาย woke เดโมแครตสาย woke เนี่ยจะต้องหมกมุ่นในการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของกลุ่ม trans ส่วนเดโมแครตสายกลางเนี่ยมีหน้าที่ในการต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของกลุ่ม แอล จี บี ยกเว้น T ผมไม่ได้พูดเล่น นี่คือวิธีการแบ่ง category การเมืองในสหรัฐอเมริกาใหม่ มันแบ่งกันแบบนี้ ก็คือสายแกวินนิวซัมรามเอมมานูเอลเนี่ยเขาไม่สู้เพื่อ T เขาสู้เพื่อแค่ แอล จี บี แล้วเขาก็ต้องออกรายการทีวี แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเพศสภาพไม่ได้ ส่วนถ้าเป็นเดโมแครตสายสุดโต่งอย่างเช่น เอ โอ ซี เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยต้องสู้เพื่อสิทธิ์ของกลุ่ม trans ด้วย ผมนับถือจริงการเมืองสหรัฐมันไม่ธรรมดา ไม่ได้ดีนะฮะ ไม่ได้ดี อันนี้ที่ผมทำคือผมด่า ผมใช้วิธีเหมือนกับว่าล่อลวงให้นักการเมืองฝ่ายซ้ายพวกนี้ขยับมาสู่ตรงกลาง พอขยับมาสู่ตรงกลางเสร็จผมก็ด่าเขาว่าไม่สู้เพื่อสิทธิของกลุ่ม trans นะครับ ซึ่งทำได้เพราะว่าคนละประเทศกันนะ ฟ้องหมิ่นไม่ได้ โอเค